คาถามหาจักรพัทช่วยเสริมบุญบารมีเสริมสิริมงคลเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จและสมหวังในเรื่องต่างๆถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วให้ตั้งจิตและลึกถึงพระพุทธรูปทรงเครื่องพระมหาจักรพัทพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของคาถาแล้วกล่าวบทสวดมนต์ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามพุทธายะพระพุทธไตรัตนายามานีนพรัตสีสะหาสุธรรมาพุทธธรรมโมสังโฆียะถาพุทโณพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา อาภีธานังวารังกันธงสิวริจามหาเถรังอาหังวันธามิจุรโตอาหังวันธามิทาติโยอ,อาหังวันธามิสัออาพพโสภูธาธรรมะสังฆาุเสมิาโมกทธายา ราพุทาไตรัตนายันมะนีโนภารตสิชาชาสุตัมนาพุทธธรรมโมสังโฆยาถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอาภีธาน ชาชาสุตังมาพุทธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะโคธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีธานังวรังกันธังสีวะริจามาเถรังอาหังวันธานิอุระโต ตาสุตัมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาติทานังวรันทันธรรมศิวธีตมหาเถรานาหังวันธานิทุระโตอาหังรันธานิอาทิโย อาหันทาณิปโสุปุถะธรรมะสังฆปุเชนิญาโมปุถายาราปุถะไตรรัตนยานม่มีนภรัตสีสะหัสสุตัมนาพุทโธธรรมโมสังโฆยยคาพุทโมนะ โอทาบูชาธรรมะบูชาสังฆาลูชาอาติธานังวารันทันทังสิวะริจามาเถราอาหังวันทานิตุระโตอาหังวันทานิทาติโลอาหังวันทานิปัสโสโอทาธรรมะสังฆาลูเชนิ นะโมพุทธายะระพุทธรรัตนะยานมะนีนภคราสีสะหาสุขัมมาพุทโธธรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะมุชาอติทานังวรังตันทัง สีวริรรมหาเถรังอาหางวันทานิทุรโตอาหางวันทานิอาทิโยอาหางวันทานิปัสโซทาหรมะสังฆาุเสนินะโมกุา สีวะลิตามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาติโยอาหังวันทามิสัพพโสปุถารามะสังฆปุสเสนิญาโมปุถายะราปุถายัตนะยานมานีนภาระ สีสะสะสุตมาพุทธธรรมโมสังโฆยาคาพุทโมนะโอทาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาติธานวารังทันทันสีวะริตามหาเถรังหังวันทานิ โทธรรมโมสังโฆยะถาภุโมนะโพธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอางวรังคันทังสีวริสรมมาเถรังอาหารวันทานมิทุระโตอาหารวันทานมิทาตโยอาหารวันทานมิสัพพสู Oh i Sape sama sape sangka, alapata baje kanan jayang kala, kala hansa nana eje narakan pandami apa sape buddha sape sama sape sangka. Alap bata bati kanan jayang halam Alahan tanan jati jengarap kampan tani apasok Sapi buddha sapi dhamma sapi sangka Alap bata bati kanan jayang เอเจนาราคัมันตามิสาภัสสพภูังอาธิธามิธรรมอาธิธามิสามทัง,ทางอาธิธามิข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการสวดคาถามหาจักรพัิในวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังคบูชาถวายแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระบรมมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันพระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระโพธิสัตว์พระโสดาบันเพื่อโมทนาพระคุณความดีของพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โดยเฉพาะหลวงปู่ดูหลวงตามา และพระอริยสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ขออุทิศให้แด่พรมเทพเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินทเทว,วดาประจำตัวของข้าพเจ้าทเทว,วดาที่รักษาเคหสถานและกิจการการค้าดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยามท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินบนรรพบุรุษปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดี เหล่าสรรพสัตว์เหล่าสัพพะวิญญาณทั้งหลายอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทวดาใกล้ตัวคนใกล้ตัวสัตว์ใกล้ตัวโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งปวงในขณะนี้ขอให้ท่านมาร่วมอนุโมทนาและโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้หากท่านพอใจยินดีในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ขอให้ท่าน ให้อโหสิกรรมที่อาจจะเคยกระทำกับท่านทั้งปวงขอให้หมดสิ้นเวรกรรมทั้งปวงตอบกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหากท่านไม่สามารถมารับได้ขอเมตตาจากท่านเท้ายมราชแม่พระธรณีเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญในครั้งนี้และขอเมตตาฝากบุญกุศลนี้ไว้กับท่าน เมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลาอยู่ในภพภูมิที่รับได้โปรดเมตตาส่งบุญให้ด้วยขออนิสงผลบุญนี้จงเป็นพระปัจจัยให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขทำธุรกิจการค้าก็ขอให้มีผลกำไรดีประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆขอให้ชนะปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่มีอยู่และขอให้แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอนสาธุสาธุสาธุาธและนี่ก็คือคาถามหาจักรพรรดิเก้าจบซึ่งเป็นบทสวดมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณครอบจัก,กรวาลที่ผมและทีมงานเด็กวัดชาแนลนำมาจัดทำให้ทุกท่านได้สวดมนต์กันอย่างสะดวกโดยที่มาของคาถามหาจักรพรรดนั้น เป็นคาถาชั้นสูงของครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณโดยได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์มาโดยตลอดโดยเฉพาะหลวงปูด่ดูวัส,สแกที่ท่านได้รับสืบทอดมาและได้สั่งสอนล,ลูกศิษย์เป็นจำนวนมากโดยท่านได้เผยแพร่คาถาเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีแก่ตัวเราโดยอานิสงค์ของบทสวดมนต์บทนี้ จะช่วยเสริมบุญบารมีช่วยปรับภพบภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอีกทั้งยังช่วยพลิกดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีถ้าหากท่านผู้ฟังชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและฝากกดแชร์เพื่อบอกบุญแก่ญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเราด้วยนะครับผมและทีมงานเด็กวัด h ช n แนล ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับว่าผลบุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ